และในระยะนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณภาคอีสานและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไปนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนนะครับจะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งในระยะนี้นะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน แต่นะครับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณไทยตอนบนนะครับ ลักษณะดังกล่าวนี้นะครับจะทำให้บริเวณภาคเหนือฝนเพิ่มมากขึ้นจะมีฝน สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับซึ่งในระยะนี้นะครับความกดอากาศต่ำจากความร้อนได้เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนดังนั้นนะครับในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นซึ่งจะเป็นชนวนเหตุนะครับให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับโดยนะครับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดระยะนี้นะครับจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนขอให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับในระยะนี้โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับโดยหาไม้ค้ำยันกิ่งก้านพืชผลทางการเกษตรไว้นะครับในระยะนี้และจากการที่มีประกาศแจ้งเตือนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ว่าจะเป็นทางด้านแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยในแต่ละวันนะครับรวมถึงการพยากรณ์อากาศการคาดการณ์ฝนในบริเวณจังหวัดนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆก็มีเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะครับ ให้เห็นกันเป็นประจำในทุกวัน และเมื่อวานนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับภาพเหตุการณ์ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านเหตุการณ์แรกนะครับเป็นเหตุการณ์พายุลูกเห็บที่เกิดขึ้นที่บริเวณค้างพลูกลางอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพายุลูกเห็บนะครับลมกระโชกแรงพัดต้นไม้หักโค่นฝนตกหนักลูกเห็บตกลงมาขาวโพลนอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากข่าวสารบ้านเฮา และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าที่บริเวณยอดภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยโดยนะครับพายุลูกเห็บตกขาวโพลนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนานทีปีหนนะครับจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ซึ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมนะครับบริเวณยอดภูกระดึงขอบคุณภาพข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเป็นภาพเหตุการณ์พายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มที่บริเวณตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนะครับวาตภัยลมพายุได้หอบเอาเต็นท์ณจุดบริการประชาชนนะครับเป็นเหตุให้เต็นท์พังเสียหายกระจัดกระจายอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพณขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณพุดเดิ้ล และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ลมกระโชกแรงรวมถึงพายุลูกเห็บนะครับที่บริเวณเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพข่าวจากแอดมินอาจารย์อ่องและภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณถนนสาย สิบสอง เส้นทางระหว่างชุมแพหล่มสักด้วยเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ทำเอาต้นไม้หักโค่นล้มทับถนนกีดขวางทางจราจรในระหว่างกิโลเมตรที่ สี่ร้อยสิบเก้า ถึง สี่ร้อยยี่สิบ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.น้ำหนาวช่วยกันตัดต้นไม้และเศษกิ่งไม้ออกจากผิวทางการจราจร เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติ ขอบคุณภาพข่าวจากเหยี่ยวข่าวเพชรบูรณ์ภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับโดยเมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่โดยนะครับนางเกษรินตุ่นแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าในช่วงค่ำที่ผ่านมาได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกพัดถล่มอย่างหนักเลยนะครับในบริเวณพื้นที่หมู่ห้าบ้านแม่สปอกหมู่หกบ้านแม่มูดหมู่สิบเอ็ดบ้านห้วยโป่งตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเบื้องต้นจำนวน ห้าสิบ หลังคาเรือนและอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติม นอกจากนี้นะครับยังมีต้นไม้หักโค่นล้มทับช้างตายจำนวนสองเชือกนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขอบคุณภาพข่าวจากเพจจังหวัดเชียงใหม่ ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบ นาทีได้รับแจ้งข่าวจากอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยเลย เก้าหนึ่งหนึ่ง จุดเทศบาลเชียงคานมีรายงานเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มต้นไม้หักโค่นทับประชาชนเสียชีวิต จุดเกิดเหตุภายในหมู่บ้านโพนตำบลนาสาว ในเขตพื้นที่สภ.เชียงคานที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นเพศชายโดยทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับภาพเหตุการณ์ต่อไปยิ่งกว่ามหันตภัยวันสิ้นโลกโดยนะครับเมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ โดยนะครับที่เกิดเหตุบริเวณถนนพรหมนิมิตรหมู่บ้านริมแรนใกล้กับหมู่บ้านธนากรโดยลมพายุนะครับพัดกระหน่ำหลังคาตึกพังยับเยิน หลังคาปลิวว่อนพาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงทำให้เกิดไฟดับนานหลายชั่วโมงโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งเข้าเคลียร์พื้นที่หลังคาออกจากสายไฟ และนำจ่ายไฟให้กับพื้นที่อย่างเร่งด่วนขอบคุณภาพข่าวจากเพจวันนี้ที่ปากน้ำโพและภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณตำบลไก่คำและตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโดยนะครับเหตุการณ์วาตภัยในครั้งนี้พัดถล่มหลังคาเรือนของชาวบ้านออกทั้งหลังรวมถึงออกบางส่วนแต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีรายงานของผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดมีเพียงเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องนะครับขอบคุณภาพข่าวจากเพจภูมิใจไทยอำนาจและภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ดูนะครับเมื่อวานนี้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาโดยได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกนะครับเกิดขึ้นทำให้กิ่งไม้ต้นไม้หักโค่นณจุดเต็นท์บริการประชาชนบ้านหนองบัวหมู่แปดและบ้านค้างพลูกลางหมู่ที่สิบตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาได้รับความเสียหายดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพข่าวจากสภ.โนนไทยนครราชสีมาสวัสดีโนนไทย ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับสมาชิกทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของท่านมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่ากันไหมบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนบริเวณพื้นที่ไหนมีฝนอย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเวลาประมาณ ห้านาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าโดยเตือนฝนนะครับบริเวณภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก เชียงใหม่ น่าน และอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เลย ร้อยเอ็ด และยโสธร ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ หกนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่สิบ จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางจังหวัดเชียงใหม่ ตาก น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นและลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่า โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับในวันนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณไทยตอนบนมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณอันดามัน ภาคใต้รวมถึงอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักในบางแห่งในระยะนี้ อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลักษณะดังกล่าวนะครับจะทำให้บริเวณไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าด้วยนะครับ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดน้อยลง พยากรณ์อากาศภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะร้อนในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางอากาศจะร้อน กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกนะครับ จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับของวันนี้ สิบห้า เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เราจะเห็นได้ว่านะครับมีฝนกระจายทั่วประเทศไทยแต่จะมีฝนในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภูเรือ สอง มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ หนึ่ง มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ สิบสองนาฬิกาโมเดลเปลี่ยนแต่ก็ยังจะให้มีฝนกระจายนะครับที่ปากช่อง สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ปราจีนบุรี สองจุดสอง มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา สามจุดสอง มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ชลบุรี สองจุดสอง มิลลิเมตร คลองตะเกรา สาม มิลลิเมตร พัทยา หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร แกลง หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร สอยดาว สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร จันทบุรี สองจุดสี่ มิลลิเมตร ตราด หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร นอกนั้นนะครับเป็นฝนกระจายทั่วประเทศไทยนะครับไม่ทุกพื้นที่เป็นบางพื้นที่นะครับ ต่อไป สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบห้า นะครับก็ยังจะมีฝนเป็นฝนกระจายทั่วประเทศเลยนะครับฝนมีมากนะครับอมก๋อย หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร หล่มสัก หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร ภูเรือ สองจุดหก มิลลิเมตร บ้านสวน หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร นครไทย หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กาฬสินธุ์ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร ร้อยเอ็ด หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร กุชินาราย สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร มุกดาหาร สี่ มิลลิเมตร ชานุมาน หนึ่ง มิลลิเมตร ศิลาลาด หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ศรีสะเกษ หนึ่ง มิลลิเมตร บุรีรัมย์ หนึ่ง มิลลิเมตร นางรอง สองจุดห้า มิลลิเมตร โนนดินแดง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร คุระบุรี สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร นครราชสีมา หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บำเหน็จนรงค์ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร วิเชียรบุรี หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร สระโบ สามจุดสอง มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว สี่จุดเก้า มิลลิเมตร ปากช่อง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร ปราจีนบุรี หก มิลลิเมตร สระแก้ว สองจุดแปด มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา สี่จุดหก มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา สองจุดสี่ มิลลิเมตร คลองหาด สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร คลองตะเกรา สี่จุดหก มิลลิเมตร สอยดาว หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แกลง หนึ่ง มิลลิเมตร จันทบุรี หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ตราด หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร ราชบุรี หนึ่ง มิลลิเมตร สวนผึ้ง ห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ไทรโยค หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร ห้วยกระเจา หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ทองผาภูมิ สามจุดสาม มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว สี่จุดเก้า มิลลิเมตร สาโบ สามจุดสอง มิลลิเมตร วิเชียรบุรี หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร อมก๋อย หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ท่าสองยาง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร แม่สอด หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร พบพระ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร อุ้มผาง สองจุดสอง มิลลิเมตร ทองผาภูมิ สามจุดสาม มิลลิเมตร สวนผึ้ง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร ราชบุรี หนึ่ง มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ทับสแก สองจุดสอง มิลลิเมตร บางสะพานน้อย หกจุดแปด มิลลิเมตร ชุมพร ห้าจุดสาม มิลลิเมตร เกาะสอง สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร หลังสวน สามจุดแปด มิลลิเมตร ท่าชนะ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร คุระบุรี สองจุดสี่ มิลลิเมตร ตะกั่วป่า สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี สี่จุดสอง มิลลิเมตร บ้านนาสาร หกจุดหก มิลลิเมตร พังงา สามจุดแปด มิลลิเมตร กระบี่ สามจุดเก้า มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สามจุดสี่ มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร และบ้านคีรีวงศ์ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ต่อไป สิบเจ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ จะเน้นฝนบริเวณอีสานตอนบน พรเจริญ ห้าจุดห้า มิลลิเมตร สร้างคอม สองจุดเก้า มิลลิเมตร อุดรธานี สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านธาตุ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านไผ่ สองจุดสอง มิลลิเมตร บัวใหญ่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ชัยภูมิ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร บุรีรัมย์ หนึ่ง มิลลิเมตร สุรินทร์ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หนองไผ่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หนองบัว หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร พิจิตร หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร บ้านโขงวิไล สองจุดหก มิลลิเมตร กำแพงเพชร หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร นครสวรรค์ สามจุดห้า มิลลิเมตร อุทัยธานี สี่จุดแปด มิลลิเมตร ลานสัก ห้าจุดหก มิลลิเมตร บ้านไร่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร หันคา สี่จุดหก มิลลิเมตร อุ้มผาง หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร ห้วยกระเจา ห้าจุดหก มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร กาญจนบุรี สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ราชบุรี สองจุดแปด มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร บ้านนาสาร สองจุดแปด มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ชะอวด หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร ตรัง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร พัทลุง หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร หาดใหญ่ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร และยะลา หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในวันพรุ่งนี้ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ เกณฑ์ปริมาณฝนปานกลางจะเน้นบริเวณอีสานตอนบน ภาคตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ นอกนั้นมีฝนประปรายในบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ